ผัดมาม่านะคะ ก็ใส่อันนั้นแหละที่บอก ค่ะทุกคน ผัดไปนี่นะคะ ก็ใส่พริกนะคะ ก็คือ add chili นะคะ โอเค ทุกคนหอมนี่ก็จากนี่นะคะ จากบ้านนี่แหละตลก เสร็จค่ะทุกคนเครื่องแมลงค่ะเนี่ย เสร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะอาจจะไหม้ไปนิดแต่ว่ามันก็โอเคนะคะทุกคนคือว่าเรียบร้อย วันนี้นะคะ ก็เขาโทรมาสัมภาษณ์เรื่องงานแล้วที่ว่าจะไปเป็น ดูแลเด็กที่ในเนอร์เซอรี่คือว่าต้องเขาให้ไปฝึกงานก่อนโอ้ย ก็คือต้องสมัครไป ฝึกงานอ่านหนังสือให้เด็กฟังก่อนโอเค แล้วก็ถึงจะไปเริ่มงานกับเขาได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน ฉันก็ไม่รู้แต่ว่าฉันหาที่ฝึกงานไว้แล้วแหละตลก ก็คือประมาณนี้แหละยังไม่ได้ทำงานได้กระตังก็คือว่า ต้องไป แบบว่าเขาเรียกอะไรไปฝึกงานทำงานฟรีไปก่อน เป็นอาสาสมัครโอเคก็เนี่ยประมาณนี้ทุกคนก็นั่นแหละ เป็นอันว่าแห้วตามระเบียบ การได้เงินคนมันไม่ง่ายได้นะคะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรหางานต่อไป โอเค ทุกคนฉันขออนุญาตขอตัวไปกินก่อนแล้วกัน หิวมากอะค่ะ ก็ไม่เป็นไร ยื่นจนกว่าจะได้จบไปทำเรื่องฝึกงานแค่นั้น ตอนแรกฉันก็คิดว่าจะไปฝึกงานก่อนนั่นแหละ แต่ว่าทีนี้มันก็แบบว่าเอ้ยเฮ้ย ยังไงล่ะ แบบว่า ทีนี้เลยมาสมัครก่อนทีนี้ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปฝึกงานแล้วก็ดูว่าเขาจะรับไหมโอเค แล้วก็ไปทำอันนี้เอาโอเค ทุกคนแค่นี้ก่อนนะคะ